ณวัดใหม่ยายแป้นแสนสงบ บุญบรรจบพบกัน วันทรงค่า ปรารภวันวิสาขบูชา หล่อพระพุทธปฏิมาพระประธาน ร่วมยกโบสถ์ยกฐานะระดับจิต ยกชีวิตให้สูงส่งทำรงฐาน เหมือนวัดใหม่ยายแป้นแสนยาวนาน สาธุชนช่วยสืบสาน ตลอดไป อนุโมทนาสาธุกับท่านเจ้าภาพทุกคณะ ในโอกาสนี้
ท่านผู้หญิงแป้นและบริวารได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในฐานะที่เป็นสตรีชาวมอญ ที่ติดสอยห้อยตามมาสนองงาน พระเจ้ากรุงธนบุรีมาบัดนี้ อุโบสถ ที่ท่านผู้หญิงแป้นและบริวารได้สร้างขึ้น และได้รับการดูแลเอาใจใส่บูรณะ โดยย่าจ่างจุลทรัพย์ ซึ่งเป็นมารดาของพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ ได้ทรุดทรุดโทรม ลงต่อเนื่อง อุโบสถทรุดไปด้านซ้าย ในขณะที่ พื้นที่ภายในไม่ว่าจะเป็นหลังคา หรือรอบๆอุโบสถ ข้างล่างน้ำท่วมต่อเนื่องมาลำดับ เก้ากระผมเองในฐานะที่มารับเจ้าวาด รับตำแหน่งเจ้าวาด โดย ความไว้เนื้อเชื่อใจ จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ หลวงพ่อเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระธรรมวชิรมุนี ได้เมตตาให้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดเมื่อวันที่ หกเมษายนปีที่แล้ว พร้อมทั้งญาติโยมได้มองเห็น ถึงสิ่งที่อาจจะเกิดกับอุโบสถ ในด้านต่างๆจึงได้พากันตกลงปลงใจดำเนินการ ยกอุโบสถ ตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนปีที่แล้ว มาจนบัดนี้อุโบสถได้ยกขึ้น สามเมตรสามสิบเซนติเมตรล่วงแล้ว แต่ด้วยเหตุที่พระประธานประจำอุโบสถ ซึ่งเป็นพระประธานองค์เดิมนั้น จะประดิษฐานอยู่ณพื้นที่เดิมก่อนที่จะมีการยกอุโบสถ เมื่อยกอุโบสถขึ้นสามเมตรสามสิบ จึงมีความจำเป็นจะต้องสร้างพระประธานประจำอุโบสถองค์ใหม่ขึ้น จากเหตุผลดังกล่าวจึงเป็นที่มาของการหล่อพระประธานประจำอุโบสถ มาบัดนี้นั้นเกล้ากระผมในนามของ พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาวัดใหม่ยายแป้น ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม ที่เมตตาเดินทางมาในเป็นประธานในการหล่อพระประธานในวันนี้ ขอบารมีธรรมของเจ้าประคุณสมเด็จ ของครูบาอาจารย์ ได้โปรดเมตตาอำนวยพรให้ความตั้งใจ ของพระภิกษุสามเณรพุทธศาสนิกชน สามารถดำเนินการในการยกบูรณะอุโบสถ และสร้างพระประธานสำเร็จเสร็จสิ้น เพื่อความตั้งมั่นยั่งยืนของพระพุทธศาสนาสืบไป ขอกราบเรียนถวายรายงานมาด้วยความเคารพอย่างสูง
ลำดับต่อจากนี้ กราบอาราธนาเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานในพิธี ฝ่ายบรรพชิตได้เมตตา กล่าวสัมโมทนียกถา ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ
ขอโอกาสท่านพระเถรานุเถระทั้งหลาย มีท่านเจ้าคุณเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเป็นต้น เป็นประธาน วัดใหม่ยายแป้น ที่สืบเนื่องมา สองร้อย กว่าปี ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่ง และเกี่ยวเนื่องกับวัดหงส์รัตนาราม ซึ่งวันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม ก็มาร่วมในพิธีด้วย คิดว่าท่านคงไม่ทอดทิ้งวัดใหม่ยายแป้นนี้ คงจะช่วยกันดูแลให้เรียบร้อยต่อไป ฝากท่านเจ้าคุณวัดหงส์รัตนารามไว้ด้วย วันนี้เป็นวันที่เรามาประกอบพิธี เททองรูปหัวใจของพระพุทธรูป ตามคติความเชื่อ ของ ชาว เราทั้งหลาย การหล่อพระพุทธรูปก็ดี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี ที่ทำให้ทุกคน ชาวพุทธได้มากราบไหว้บูชา แล้วทำให้เขาเกิด มีอนุสติ ระลึกถึงพุทธานุสติ ระลึกถึงคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ชื่อว่าเราทั้งหลายนั้น ได้ร่วมทำบุญใหญ่ ทำให้เขานั้นมีศรัทธาความเชื่อภาษาทะความเลื่อมใส ในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถือว่าเราทั้งหลายนั้นได้มาช่วยกันสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เรามีเงินมีทองคนละหลายร้อยล้าน หลายสิบล้าน เราก็จะภูมิใจดีใจแต่เพียงเราคนเดียว แต่ถ้าเรานำเงินนั้นมา ก่อสร้างปูชนียสถาน เช่นพระพุทธรูปเป็นต้น เราจะภูมิใจทุกครั้ง ที่สาธุชนทั้งหลายมากราบไหว้บูชาพระพุทธรูป ถ้าเราเงินอยู่กับเราอย่างเดียว คงไม่มีใครมากราบไหว้บูชา แต่เราเอาเงินนั้นมา ปฏิรูป มาก่อสร้างก็ดี มาหล่อพุทธรูปก็ดี คนเขาก็มากราบไหว้บูชาพระพุทธรูป ทำให้เกิดพุทธานุสติ ระลึกถึงพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ดังที่กล่าวแล้วข้างต้น ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่ทำให้การ ศรัทธาความเชื่อเกิดขึ้น ภาษาทะความเลื่อมใสมั่นคงขึ้นในพระรัตนตรัย ก็จะทำให้พระพุทธศาสนาของเรานั้น ยั่งยืนตลอดไปชั่วกาลนาน ก็ขออำนวยอวยพรทุกท่านที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันบริจาค จะมากบ้างน้อยบ้างไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ศรัทธาความเลื่อมใส ที่จะมาช่วยกันดูแลพระศาสนา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายต้องการ ผู้มีศรัทธาความเชื่อ มีภาษาทะความเลื่อมใส มากกว่าสิ่งอื่นใด เราทำสิ่งนี้เป็นอามิสบูชาก็จริง แต่สิ่งนี้จะสถิตมั่นคงอยู่ตลอดไป คู่กับพระศาสนาของเรา ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านนั้น ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ สัมโมทนียกถา แห่งเจ้าพระคุณสมเด็จประธานในพิธีเป็นที่ชื่นอกชื่นใจ แก่คณะสงฆ์วัดใหม่ยายแป้นและสาธุชนทั้งหลายที่มาพรั่งพร้อมอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ที่จะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีเททองหล่อ พระพุทธปฏิมาประธานในส่วนหัวใจซึ่งเป็นส่วนสำคัญมีความหมาย ลำดับต่อจากนี้ ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพแผ่นทอง สิบสอง คณะ ได้นำแผ่นทอง มาน้อมถวาย ในพานที่บริเวณ ด้านหน้าของเจ้าพระคุณสมเด็จประธานในพิธีครับ คณะที่หนึ่งท่านกันนบธนภักดิ์พวิน สมาชิกวุฒิสภา ผู้แทนคุณสุทธิเดช ถกลศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนีโอคอร์ปอเรทจำกัดมหาชนครับ เป็นมงคลฤกษ์แล้วที่จะได้ประกอบพิธีอันสำคัญยิ่ง สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีเวลาในช่วงเวลาขณะนี้นะครับจะได้ ประกอบพิธีเททองหล่อหัวใจพระประธาน เป็นองค์พระพุทธปฏิมาที่อยู่คู่กับอุโบสถวัดใหม่ยายแป้นสืบไปขอกราบอาราธนา เจ้าประคุณสมเด็จนะครับเมตตาเป็นประธาน อนุโมทนาสาธุ